น่าสมเพชมากกว่านะครับโอแพดใช่ครับ นะครับทุกคนทุกวันนี้นะครับมันเป็นลักษณะการน่าสมเพช อ่าคือเขาเรียกว่ากระทำผิดนะครับไม่ซ้ำแต่รายวันนะครับการกระทำอะไรเนี่ยไม่เคยปรึกษาใครแม้แต่ YouTube ข้างกาย นะครับ YouTube ข้างกายก็ เอ่อก็ อวดรู้นะครับเห็นไหมเมื่อก่อนนะช่องเนี้ยเสาไฟเนี่ยนะเป็นสมบัติส่วนตัวของนะครับจำเลยอะไรอย่างนี้นะครับจำเลยซื้อมาด้วยเงินสดนะครับมันต้องเป็นสมบัติของจำเลย นี่นะครับเห็นไหมล่ะเออจะไปเป็นของรัฐได้ยังไงซื้อมาแล้วนะครับเขาเรียกคนแบบประเภทพวกนี้ว่านะครับก็นะครับไม่รู้นะครับไม่รู้ก็ดันออกมาเห่านะครับไม่รู้นะครับไม่ศึกษาเสียก่อน นะครับไม่ศึกษาเสียก่อนเพราะฉะนั้นอย่างเราเนี่ยเราต้องศึกษา นะครับแม้กระทั่งในตัวของจำเลยเอง นะครับเราทุกๆคนนะครับก็ศึกษามากันนานแสนนานแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยก็เราก็เข้าข้างเขานั่นแหละ นะครับหลังจากที่เราศึกษาได้ มานานพอควร นะครับเออ นะครับพอเราศึกษาได้มานานพอควรไปไม่ได้แล้วนะครับจำเลยเนี่ยเป็นคนดื้อดึงนะครับบอกสอนไม่ได้นะครับเออบอกไม่ได้สอนไม่ได้ไม่ฟังนะครับไม่เชื่อนะครับถือว่าตัวเองเนี่ยนะเอ่อรู้จักนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะรู้จักแม้กระทั่งนักการเมืองนะครับรู้จักกระทั่งระดับทนายนะครับโอ้รู้จักหลายคนหลายอย่างนะครับเขาคิดว่าเขารู้จักนะครับนะเขารู้จักแล้วก็คงคิดว่านะครับความคิดอย่างเราเนี่ยเอ่อเป็นความคิดที่เอ่อไม่สามารถช่วยเขาได้อะไรอย่างนี้นะครับเออนั่นแหละ นะครับความคิดของเราไม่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 สามารถช่วยเขาได้ก็จริงนะครับแต่เป็นความคิดที่ ไปกระตุ้นเขาอะนะครับให้เขารู้สึกคิดนะครับแต่เขาก็ไม่เคยคิดนะครับเขาคิดว่าไม่มีใครใหญ่เกินเขานะครับเออถ้ามึงมีดีนะครับมึงก็ได้ดีไปเกินกูแล้วนะครับเขาคงจะคิดอย่างนี้นะครับผลความคิดอย่างนี้แหละมันทำให้นะครับผลความคิดแบบนี้แหละมันทำให้จำเลยนะครับตกต่ำถึงทุกวันนี้ นะครับเอออย่าไปคิดว่าตัวเองแน่นะครับและท้ายที่สุดเป็นไงนะครับวันตัดสินนะครับเออวันตัดสิน วันตัดสินจริงๆแล้วนะครับวันตัดสินก็รู้แล้วนะครับรู้แล้วนะครับรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถามว่า ทำไมไม่ไปไม่ไปเป็นกำลังใจหรือไม่ไปอะไรให้เขาเขาก็ส่งตัวแทนไป นะครับถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนี่นะครับมันไม่มีในนะครับถ้าญาติคนไหนไม่มี YouTube ไม่มีอะไรก็คือไม่ได้ประจานไม่มี เอฟ ซี อะไรอย่างนี้ส่วนมากทนายทุกคนเขาก็จะเป็นกันอย่างนี้ นะครับเขาไม่ไปหรอกนะครับ ที่เขาไม่ไปเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งนะครับจำเลยนะครับให้การกับจำนาเอ่อกับทนายนะครับไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับเราไม่เคยโอนเราเลยไม่เชื่อนะครับว่าอ่าอ่ายี่ถูกต้องนะครับเนาะไซฟุดดีนนะครับเออนะครับอันนี้อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามไซฟุดดีน Channel นะครับสมัยเมื่อก่อนนะไซฟุดดีนเจ๊อะแวเจ็ดหนึ่งเก้าเก้า Channel <laughs> มันยาวเกินนะครับใครจะไปจำได้นะครับแค่พิมพ์ก็นิ้วล็อกแล้วนะครับนะ เออนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่ามันมันมันอะไรอ่ะเขาเรียกว่า เออเขาเออเขาเรียกประเภทพวกนี้ว่ามันเป็น เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าคนประเภทพวกนี้ว่า นะครับ การโกหกทนายนะครับเหมือนกับการโกหกตำรวจนะครับเหมือนการโกหกมา เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะครับท้ายที่สุดผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์มันก็โดนแบบนี้นะครับเห็นไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับ การขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลมีคดีความต้องพูดความจริงไปให้หมดนะครับ ทำยังไงไว้ทำอะไรไว้มันจะผิดหรือถูกเราก็ต้องพูดความจริงนะครับทนายเขาเอามาให้แก้ต่างนะครับเออถ้าเราไม่ได้ทำมันก็จะชนะไปเลยนะครับแต่ถ้าเราได้ทำไปแล้วนะครับมันก็จะทำให้เรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบาและคดีมันก็จะจบเร็วนะครับเรื่องหนักก็กลายเป็นเรื่องเบาและคดีมันก็จะจบเร็วนะครับไม่ใช่ว่าเออนะครับ ไปพูดแบบนี้มันมันทำให้ เอ่อมันทำให้พวกทนายนะครับเนาะเขาหนักใจนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อบางทีเราโกหกเข้าไปเขาก็ตัดสินใจผิดก็มี